สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะปอมีทริคแนะนำในการเล่นเปียโนง่ายๆเลยค่ะไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานแน่นหรือว่ามีพื้นฐานที่ยังไม่แน่นพอนะคะคุณก็จะสามารถเล่นเปียโนเป็นได้แน่นอนค่ะโดยปอเนี่ยมีคอร์ดง่ายๆนะคะที่ถ้าเกิดทุกคนจำได้เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเพลงหลายๆเพลงได้เลยค่ะ
เป็นปืนออกมาคนนี้เกิดค่ะ
โดยคอร์ดแรกนะคะจะเป็นโดซอโดค่ะ
คนที่โพสต์ปรากฏว่าไปที่ทำแผนทีแรกคิดว่าหินถูกไฟก็เลยไม่แจ้งความแต่แฟนเขาเนี่ยเห็นโพสต์ของผู้เสียหายอีกหลายคนที่โดนยิงจากรถแล้วก็ไปช่วยก็เป็นเช่นกันนะคะก็เลยคิดว่าใช่ละใช่แน่ๆแล้วนะคะก็เลยมาแจ้งความค่ะ
ตามนี้เลยนะคะ คอร์ดต่อมาจะเป็นทีซอเรค่ะ คอร์ดที่3จะเป็นลามีลาค่ะ
จังหวะที่มันมาพ้นตรงปากอุโมงค์อะพ้นตรงไม่มีหลังคาแล้วครับ มันมีความรู้สึกแบบปั๊บเข้ามาตรงเนี้ยก็คือรถ
คอร์ดที่ 4 จะเป็นซอเรซอค่ะ
เจ็บแบบ มากเลยอะมันแบบมันอัดแรงมากพอเราก้มไปดูเลือดออกคิดว่าแค่แบบหิน
คอร์ดที่ 5 จะเป็นฟาโดฟาค่ะ
หินในกระจก ไม่คิดว่า จะมีรถอะไรอย่างเงี้ยมาชนเราอะไรอย่างเงี้ยครับพอหันไปดูก็เจอโพสต์ของพี่แบงค์นะครับกรณีนั้น
คอร์ดที่ 6 จะเป็นมีทีมีค่ะ
เช่นเดียวกัน ผมไป แต่ช่วงเวลาเขาบอกใช่แล้วงั้นโอเคแล้วเราน่าจะโดนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนขี่รถอยู่ผม
คอร์ดที่ 7 จะเป็นเรลาเรค่ะ
ฉันทำงี้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยเริ่มกลัว
คอร์ดที่ 8 จะเป็นซอเรซอค่ะ
ไม่ได้โดนหน้าโดนตาหรือว่าพาแฟนไปด้วยก็คงยิง
คอร์ดสุดท้ายนะคะก็จะเป็นโดซอโดเหมือนเดิมเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าต้องการอะไรนะคะมีบุคคลหนึ่งที่
โดยตั้งแต่ที่เรารู้คอร์ดที่ปอได้แสดงไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเพลงอาจเป็นเพลงฮิตก็ได้นะคะ ลองไปประยุกต์ใช้กันดังนี้เลยค่ะโดยมันก็จะมีหลักการนะคะ
โดย
ก็คือการเล่นเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ ตามคอร์ดที่ปอเล่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันก็จะเข้ากับมือขวาได้นะคะสำหรับบางเพลงนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คอร์ดแบบนี้เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ในการแต่งเพลงเองง่ายๆนะคะ ได้อย่างนี้เลยค่ะ โดยก็จะมีหลักการนะคะ เล่นมือซ้ายเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนตัวโน้ตที่เราจะแต่งนะคะ ก็แต่งตามความเข้าของตัวโน้ตเลยค่ะ ถ้าอะไรเข้าก็เก็บไว้ใช้ต่อค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนเปียโนง่ายๆนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าคอร์ดที่ปอให้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่คอร์ดพื้นฐานง่ายๆนะคะที่จริงมันมีอีกหลายคอร์ดมากๆเลยนะคะที่ทุกคนยังไม่รู้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ